ถ้าบอกว่ากิจกรรมให้อะไรผมคิดว่ามันให้หลายอย่างของผมเลยเพราะว่าถ้าผมไม่เชื่อผมจะไม่สามารถไปถึงเป้าหมายของการทำกิจกรรมได้เลยถึงถึงเราจะทำกิจกรรมเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่แต่เรื่องของการศึกษาเราก็จะไม่ทิ้ง
พี่นิกกี้มีแฟนยังคะ
อ๋อ
สี่ปีที่เรียนมามีแฟนหรือยังขึ้นเบอร์ไหมคะขึ้นเบอร์ด้านล่างนะ
อ๋อใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ครับ อ๋อขึ้นเบอร์มีมีไหมครับมีบอก contact ไหมครับมี contact
โอเค
สวัสดีนะครับก็ชื่อชื่อจริงชื่อนายสุภวิทย์วงศ์วิริชัยนะครับชื่อเล่นชื่อนิกกี้ครับปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีสี่ครับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ครับ การเข้ามาครั้งแรกคือตอนรอบสัมภาษณ์ผมประทับใจตั้งแต่รุ่นพี่แล้วที่มารับก็คือรุ่นพี่เขามีการตอบรับที่ดีมากทางอาจารย์ก็ออกมาทักทายผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเหมือน first impression ครั้งแรกตอนเราเข้ามา เราเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่มัธยมอยู่แล้วเราก็อยากเข้ามาเพื่อมาค้นหาตัวเองมากกว่าในการทำกิจกรรมนี้ครับคืออย่างที่บอกว่าเรามีฉบับของตัวเองก็คือฉบับกิจกรรมฉบับแบบนิกกี้ที่เราต้องนี้เป็นเรื่องของการสุดโต่ง กิจกรรมต้องที่สุดต้องลงที่กิจกรรมอย่างเดียวเรื่องของการเรียนอาจจะเป็นรองนิดนึงแต่กิจกรรมเราต้องเอาไว้ให้สุดๆตลอดเนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการหล่อหลอมจิตใจเรามากกว่าเพราะว่ากิจกรรมมันเหมือนเป็นเป็นการเติมไฟในตัวเราอย่างเงี้ยครับ ได้ทุกอย่างนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาแล้วเราผมรู้ว่ามันหนึ่งก็คือเราได้ประสบการณ์ของชีวิตเลยคนทุกคนคือครูของเราที่จะสอนให้เรามีประสบการณ์ในด้านนั้นๆผมรู้สึกว่าความเชื่อก็เป็นสิ่งสำคัญในการทำกิจกรรมของผมเพราะว่ามันมันเป็นเหมือนแนวทางในการทำกิจกรรมผมเลยเพราะว่าถ้าผมไม่เชื่อผมจะไม่สามารถไปถึงเป้าหมายของการทำกิจกรรมได้เลยถ้าจะบอกว่ากิจกรรมให้อะไรผมคิดว่ามัน ให้หลายอย่างของผมเลยให้ผมได้ค้นหาตัวตนที่แท้จริงของผมว่าผมชอบอะไรผมอยากทำอะไร แล้วผมรู้สึกว่าต่อไปผมจะต้องทำอะไรครับมันเหมือนเรามีเป้าหมายของชีวิต จริงๆการแบ่งเวลาของผมก็คือตอนเข้าเรียนเนี้ยเราจะพยายามที่จะฟังอาจารย์ อันนี้อาจจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เรียนมหาลัยก็คือมันจะมีคำว่า one night miracle เข้ามามันจะมีคำว่าอาทิตย์หนึ่งก่อนสอบสามวันก่อนสอบหรือวันหนึ่งก่อนสอบมันเป็นสิ่งที่มันกระตุ้นให้เราต้องจำให้ได้สิ่งที่ทำให้เราต้องอ่านพยายามศึกษาให้ได้เพื่อจะไปสอบในวันพรุ่งนี้ครับมันก็เป็นการแบ่งเวลาของเราในอย่างนี้คือกิจกรรมเราก็ทำสุดโต่งไปเลยแต่การเรียนก็คือเราก็ต้องทันเพื่อนเราก็ต้องสอบให้ผ่านเนี่ยครับใช่มันเป็นสิ่งที่ถึงถึงเราจะทำกิจกรรมเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่แต่เรื่องของการศึกษาเราก็จะไม่ทิ้ง จริงตอนทำกิจกรรมเนี้ยไม่ได้คิดว่าอยากได้รางวัลอะไรเลยแต่มีรุ่นพี่คนหนึ่งมาจุดประกายฝันว่าเออ เราทำเยอะนะ ลองดูลองส่งดูมันเริ่มจากการที่ว่าลองส่งดูก่อนเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของจิตอาสาใช่ครับก็ได้รับมาหลายรางวัลจริงๆมันก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ช่วยเราเป็นแรงผลักแต่คือสำคัญถ้าสมมติเราไม่ได้รางวัลเราก็ยังจะทำเพื่อมหาลัยอยู่แล้วนี่บอกว่าถ้าสมมติเราคิดจะทำแล้วครับไม่ว่าจะเป็นระดับสาขาระดับคณะหรือระดับมหาลัยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุด อันนี้อาจจะดูน้ำเน่านิดนึงนะครับสำหรับผมคำว่าจิตอาสาก็คือหัวใจที่มันอยากอาสาครับผมใช้คำนี้เสมอเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนมันมีหัวใจของคำว่าอาสาอยู่ในใจอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าคุณจะปลุกมาตอนไหนไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะอยู่เวลาไหนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนคุณสามารถมีหัวใจอาสาได้หมด ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาที่เรียนครับผมคิดว่ามันเหมือนเราเป็นรถยนต์คันหนึ่งครับนี่บอกว่าเราเราเข้ามาเราเข้ามาในมหาลัยเราเหมือนมีแค่ชื่อยี่ห้อรถก็คือชื่อยี่ห้อเราครับแต่ระหว่างทางที่เราได้ศึกษาเราได้มีประสบการณ์เราได้เรียนรู้เราได้เจอผู้คนมากมายมันเหมือนเราได้ เจออุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบร่างเรามีทั้งประสบการณ์ทั้งความรู้ทั้งมิตรภาพทั้ง connection มันเป็นเหมือนรถที่ประกอบร่างเสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปใช้ชีวิตใช้กำลังใช้แรงกายใช้ทักษะที่เรามี ใช้ skill ที่เรามีนะครับในการ ทำงานในการพัฒนาสังคมในการทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปในเรื่องสิ่งที่เราอยากทำนะมันก็เป็นรถที่มันพร้อมที่จะขับเคลื่อน เดินทางไปตามถนนที่เราต้องการแล้วในเส้นทางของเราใช่ครับ